เจ้าหญิงแคทเธอรีนแห่งเวลส์ทรงประกาศว่า พระองค์ทรงเสร็จสิ้นการทำเคมีบำบัดแล้ว และจะทรงเริ่มปฏิบัติการภารกิจอีกครั้งในช่วงปลายปี หลังจากทรงได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเมื่อช่วงต้นปีนี้ เจ้าหญิงแคทเธอรีนแห่งเวลส์หรือเจ้าหญิงเคท พระชายาในเจ้าชายวิลเลียม องค์รัชทายาทแห่งสหราชอาณาจักร ได้ทรงถ่ายวิดีโอพร้อมกับพระสวามี รวมถึงพระโอรสและพระธิดา คือเจ้าชายจอร์จ เจ้าหญิงชาร์ลอต และเจ้าชายหลุยส์ ที่เมืองนอร์ฟอล์ก ทางตะวันออกของอังกฤษ โดยได้ถ่ายไว้เมื่อเดือนที่แล้ว ด้วยพระพลานามัยที่แข็งแรง ทั้งนี้พระองค์ได้ทรงมีข้อความระบุว่า เนื่องด้วยฤดูร้อนกำลังจะสิ้นสุดลง พระองค์บอกไม่ได้เลยว่ารู้สึกโล่งใจขนาดไหน ที่ในที่สุด พระองค์ก็ได้รับการรักษาเคมีบำบัดจนเสร็จสิ้น เจ้าหญิงเคททรงระบุต่อว่า เก้า เดือนที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวของพระองค์ ชีวิตของพระองค์เปลี่ยนแปลงไปในพริบตา และเราต้องหาวิธีที่จะฝ่าฟันอุปสรรค และอุปสรรคที่ไม่เคยพบเจอ การเดินทางของโรคมะเร็ง เป็นเรื่องที่ซับซ้อนน่ากลัวและคาดเดาไม่ได้สำหรับทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณ ความอ่อนน้อมถ่อมตนทำให้คุณเผชิญหน้ากับความเปราะบางของตัวเอง ในแบบที่คุณไม่เคยคิดถึงมาก่อน และด้วยเหตุนี้ คุณจึงได้มุมมองใหม่ต่อสิ่งใหม่ช่วงเวลานี้เตือนใจ เจ้าชายวิลเลียมและพระองค์ให้ไตร่ตรอง และรู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งเรียบง่าย แต่สำคัญในชีวิต ซึ่งพวกเราหลายคนมักมองข้ามไป นั่นคือการรักและการได้รับความรักอย่างเรียบง่าย ทั้งนี้พระองค์และเจ้าชายวิลเลียมรู้สึกขอบคุณสำหรับข้อความสนับสนุนจากทั่วโลก พระองค์กำลังตั้งตารอที่จะกลับมาปฏิบัติภารกิจต่อสาธารณะอีกครั้ง แม้ว่าโปรแกรมสำหรับช่วงที่เหลือของปีจะเหลือไม่มากนักแล้วก็ตาม ตอนนี้พระองค์มุ่งเน้นไปที่การทำทุกวิถีทางเพื่อให้ปราศจากมะเร็ง อย่างไรก็ดี แม้ว่าพระองค์จะทำเคมีบำบัดเสร็จแล้ว แต่เส้นทางสู่การรักษาและฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ของพระองค์ยังอีกยาวไกล และแม้ว่าจะผ่านอะไรมามากมาย แต่พระองค์ก็ก้าวเข้าสู่ช่วงการฟื้นฟูใหม่ ด้วยความหวังและความซาบซึ้งในชีวิตที่กลับคืนมา ถึงทุกคนที่ยังคงต่อสู้กับโรคมะเร็ง พระองค์ยังคงอยู่เคียงข้างคุณ จับมือกันไว้ แสงสว่างสามารถส่องออกมาจากความมืดมิดได้ ดังนั้นจงปล่อยให้แสงสว่างนั้นส่องประกาย สำนักพระราชวังเคนซิงตันได้ปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเภทของมะเร็งหรือข้อมูลเฉพาะอื่นๆเกี่ยวกับการรักษาของเจ้าหญิงเคท นอกจากจะบอกว่าการให้เคมีบำบัดเชิงป้องกันเริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งในระหว่างที่ทรงเข้ารับการทำเคมีบำบัดอยู่นั้น เจ้าหญิงเคทได้ปรากฏตัวต่อสาธารณชนในพิธีสวนสนามเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สามเมื่อเดือนมิถุนายน และปรากฏตัวอีกครั้งในการแข่งขันเทนนิสวิมเบิลดันเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา